อันนี้เราลองมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือดูเพราะว่าขับรถผ่านเส้นทางไอ้วังหินโชคชัยหรือแม้กระทั่งไปทางเส้นสตรีวิทย์สองนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเยอะมากเราก็อ่านไม่ทันนะขับรถ เตี๋ยวเรืออยุธยาเตี๋ยวเรือ ต้นตำรับอาโกนู่นโกนี่มั่งแล้วก็มีปอประทีปอีกเงี้ย
Okay.
อันนี้เป็น อะไรเตี๋ยวอยุธยาลาดพร้าววังหินซอยสี่ นะชื่อเขา มันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ
เครื่องปรุงเด้อ
ปรุงเยอะเพียบเต็มโต๊ะ มีแคบหมูแบบแคบหมูแบบเป็นเหมือนขนมนี่เลยนะ
อะไร
อะไรเนี่ย
ซอขอนแก่น
สอขอนแก่นโอ้โหเพิ่งเคยเห็นแคบหมูไรมัน ของสอขอนแก่น
อ่า ก็มีแบบหมูแก้วก็มีนะ
แต่จริงๆแล้ว หมูแก้วก็มีโอ้โหถุงอะไรไม่รู้ นี่เป็นแบบเล็กๆก็มีนะแคบหมูแบบนี้เออเอาไปทำเอง
เออ เขาเรียกกากหมู
กากหมูนี่แล้วจะเป็นแบบเอ่อตัวพลหมูกระจกเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเราจะถูกปากถูกรสชาติจากก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาที่จตุจักรของต้อยก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา แต่นี่เขาย้ายไปแล้วแล้วก็ไม่ทิ้งร่องรอยให้เรา ติดตามเลยอ่ะ
อ่า
เออกลับอยุธยาไปแล้วมั้ง
ข้างๆก็ขายน้ำมะนาว อร่อยนะอย่างเงี้ยน้ำผึ้งมะนาวอ่ะยี่ห้อเนี้ยหากินยาก
แต่
ที่จอดรถก็เยอะดีนะ ดูสิเพียบเลย ตรงนี้อยู่ตรงลาดพร้าววังหิน ตรงเอ่อซอยซอยสี่ตรงประมาณถ้าเราเลี้ยวเข้ามาจาก
ซอยสี่
ถนนโชคชัยสี่แล้วก็เลี้ยว
ซอยสี่เลยเลยโรงพยาบาลเปาโลมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โรงพยาบาลเปาโลมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนลาดพร้าววังหิน ก็จะเจอ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ทางด้านซ้ายมือก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ
สั่งเป็นปกติเลยนะไม่ได้ ไม่ได้กำหนดว่าเออ
เส้นเล็ก
ไม่เอานั่นไม่เอานี่ไม่เอาเผ็ดคือจริงๆแล้วกำกับได้คือเราต้องจดเนี่ย
หมูหรือเนื้อเนี่ย หมูหรือเนื้อจ๊ะ
เนื้อค่ะ ต้องสอง
เส้นเล็กนะแล้วก็เส้นหมี่
อันนี้เป็นชามสี่สิบนะครับ
ชามสี่สิบบาท
นี่ดูเนื้อ ที่มันมีที่มาดู
อืม
เส้นเล็ก
อืม อืม
เดี๋ยวจะกินแบบไม่ต้องปรุงนะครับ อืม โอเคครับออกจะเปรี้ยวนิดหน่อย ก็ไม่ต้องปรุงเลย
ก็มีกากหมูถ้วยเล็กๆมาวางไว้ด้วยนะเผื่อใครไม่อยากจะแกะถุง อันนี้น่าจะเป็นของของร้านที่เขาเจียวเองเนาะ น่ากินสักถ้วยสิคะจะได้รู้ว่าราคาเท่าไหร่
จะได้รู้รสไม่ใช่เหรอคะ
อืม
นี่ลองชิมมาด้วย
เป็นไงฮะ
อืมกรอบ มาแล้วครับลูกค้าคู่ที่สามขับรถเข้ามาจอดเหมือนกัน
อืม ขอชิมมั่ง
อร่อย
นะ